วันนี้ก็รกหน่อยนะครับ อันนี้นี่อันนี้คือแช่อิ่ม ตัวนี้คือไม่ได้ทำในรูปแบบให้สีสวยเนาะ เพราะว่าตรงนี้จริงๆต้องใส่สารเคมีที่ทำให้สีเขาใส นี่สีเขาเลยค้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น ลักษณะคือไม่ได้แช่อิ่มหรอก อันนี้คือไว้หมักนะครับ ไว้ผมเอาใช้ดื่มนะครับ คือตัวนี้ก็ ก็จะมีกลิ่นกลิ่นที่พิเศษขึ้นมา ตัวนี้ข้าวลูกหมดแล้ว นี่กินนมเนาะ ผมขออนุญาตไม่ฉายหน้าเขานะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ก็เรียกว่าอะไร อันนี้เป็นโจ๊ก โจ๊กผสมข้าวต้ม ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนอาหารมาม่ามานะครับ ขอบคุณเครือสหพัฒน์ นะครับ ที่ช่วยเรานะในยามวิกฤต แล้วก็ขอบคุณอย่างมากเลยนี่ เห็นไหมก็ เห็นไหมผัดชา ผัดชานี่นะ เป็นไง เป็นไง เป็นนี้ผลิตภัณฑ์มาม่าทำมาหลากหลายดี เหมาะกับ พ่อบ้าน นะครับ ที่ต้องรับมือกับสถานการณ์บีบคั้นสุดๆ แต่เราก็โชคดีที่คุณครูสอนหนูมาดีนะครับ ดีมาก อันนี้คือสิ่งที่ ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราใช้หลักสูตรพัฒนาได้แล้วก็นำไปสู่หลักสูตรนานาชาตินะครับ เด็กเหล่านี้จะเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่สำคัญพอเห็นเห็นหน้าเขานิดนึงเนาะแต่ไม่เห็นทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมขอสงวนสิทธิ์สำหรับลูกผมแล้วกันนะครับ ที่จะไม่ไม่ถ่ายทำเขานะครับ พยายามเลี่ยง เพราะตอนนี้เขาตาเขาไม่เหลือแล้ว ตาเขาจะเล็กลงนะ ตาเขาเล็กติดเดียวแล้ว แต่ก่อนยังถ่ายได้ ตาเขายังลูกโตอยู่ เพราะตอนนี้ตัวเขาโต ตาเขาอยู่ ตาเขาตาย ตาดวงตาเขาเนี่ยจะไม่เจริญเติบโต เพราะว่าเนื่องจากถูกทำลายด้วยแสงโคมไฟนะครับ ก็เป็นอุบัติเหตุในครอบครัวเนาะ ด้วยความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็เรื่องอื่นผมไม่มั่นใจนะครับ ถ้าเป็นยาขับทำให้สมองเขาสั่งการไม่ได้ อะไรไม่ได้ แต่อย่างน้อยเขาก็ ตอนนี้เริ่มฝึกนั่งนั่งห้องน้ำได้นะ แล้วก็กินรับประทานอาหารเองได้ ดูดนมเองได้นะครับ ก็รู้เรื่องบ้าง พูดรู้เรื่องบ้างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่รัฐควรจะส่งเสริมสนับสนุนรายได้พิเศษให้กับเขาก็คือผ่านโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็ในเรื่องของแผงการขายสินค้าออนไลน์ แล้วก็ส่งเสริมทักษะให้เขา แล้วก็ใช้บสยมาเป็นตัวค้ำประกันสินเชื่อจากกองทุนคนพิการ อันนี้มันรกนิดนึงนะ รกนิดนึง ก็จริงๆก็ไม่ค่อยรกหรอกบังเอิญผมจะเคลียร์เอาอันนี้มาปั่น เอามาทำน้ำปั่น แล้วเอาเอาทำยำ อันนี้จะมาทำยำนี่นะปั่นน้ำ ส่วนอันนี้ก็เอาข้าวโพด เนาะเอามายำ มีพริกมีอะไร นี่แขนผมก็จะเป็นแผล นะอุบัติเหตุนะ มีหัวด้วยแหละแล้วก็ไม่ไม่รุนแรงเท่าไหร่ครับ ไม่ไม่รุนแรงไม่ได้ผ่าตัดสมองเพราะว่า เออไม่โดนจุดสำคัญ เพียงอาจจะพูดช้าบ้าง เขียนหนังสือไม่ค่อยดีบ้าง พิมพ์ดีดไม่ค่อยดีบ้าง ก็ธรรมดาครับ เพราะว่ารถยนต์ เอ่อเหินหาวเป็นเครื่องบินแล้วก็ตกลงมาจากฟากฟ้า ก็ธรรมดาครับ คิดเอาเองครับ ดีครับที่คาดเข็มขัดนิรภัยไม่งั้นคง กระเด็นออกมาจากกระจกกระจกแตก เออ ก็นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกอ่านี่ขอบคุณอภินันทนาการด้วยเนาะลืมไปคนที่บริจาคนมโรงเรียนมาให้ เพราะว่าที่นมโรงเรียนเขาจะให้เป็นนมเปรี้ยว เป็นนมเปรี้ยวเพราะเด็กที่นั่นเขาจะกินนมเปรี้ยวกัน อันนี้เป็นนมโรงเรียนของอ่า ผู้ใหญ่ใจดีที่ลูกๆท่านเขาว่าลูกเขาไม่ค่อยกินกันละอ่ะก็โอเคครับ ผมก็มาทำไอศครีมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีรายได้จาก เรื่องของ โควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็จัดรูปแบบเป็นแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็สามารถพ่วงขายของสินค้าอื่นได้ แล้วก็รีวิวสินค้าหรือนำเสนอพิษ ว่าเออเราลงทุนตรงนี้ให้กับผมได้ไหมอ่ะผมต้องการระดมทุนเงี้ยแล้วก็มีเงินปันผลให้มีกำไร แบ่งกันอย่างไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าจะทำแล้วก็ไม่น่าไม่น่าจะเป็นอะไรยุ่งยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ทำไมรัฐถึงทำไม่ได้ล่ะเออแปลกเพราะว่าเงินก็ไม่ได้จ่ายอะไรก็แค่ทำระบบให้ วางระบบให้ให้เราเข้าสู่ระบบ ซึ่งเม็ดเงินจากทุนของระบบก็มีการแบ่งสรรปันส่วนจากกำไรจากสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้ว นั่นคือการตั้งคำถาม ครับ ก็โอเคเนาะผมขอเคลียร์โต๊ะเคลียร์อะไรก่อนแล้วกัน ครับผม ขอบพระคุณที่ทนฟัง ขอรับประทานอาหารก่อนนะครับ